ครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนรักสายปั่นทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในช่อง TG Channel เหมือนเดิม เวลานี้ก็มาอยู่กับเกม สาวถ้ำนะครับ หรือว่า เกมนี้ก็อยู่ในค่ายของ PG นะครับ ทุนของเรามาที่ 15,000 ครับ วันนี้มาเล่นแบบทุนหนักกันลองเมืองนะครับ ลองหน้าลายกันก่อนนะครับ เอา bet ที่ 32 ไปก่อน bet เบาๆก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 17:20 น.นะครับ ที่ผมเริ่มมา ครับค่อยๆค่อยๆขยับ bet ไปทีละ step นะครับ ผมจะเล่นสูตรของผมเองนะครับ ขยับ bet ขึ้น bet ลงและก็ สลับ auto หมุนเร็วหมุนช้า ก็เป็นบางครั้งนะครับ ที่เข้าได้บ่เข้าได้ก็ สุดนี้ก็ได้พ้นอยู่ประมาณจะ 90% ว่านะครับประสบการณ์ที่ผมเล่นมานะครับ แต่ก็ไม่มีพลาดนะครับ ก็อยู่กับจังหวะนะครับ อยู่กับจังหวะ ที่เราได้เงินรางวัลเมกะหรือรางวัลก้อนโตผมจะขยับ bet ลงต่ำๆ หมุนสัก5 หรือ 10 รอบแล้วก็ผมจะกระโดดขยับ bet ขึ้นไป bet สูงๆอีกครับ ห่างเหินไปนานนะครับสำหรับเกมนี้ ไม่ได้เล่น นานเลยทีเดียวครับเล่นทีใดนะก็ มันยักเกลือเนาะครับ เอา <coughs> ฟรีเกมลงไหมครับ ฟรีเกมลงแล้วครับ ไป ฟรีเกมลงที่ bet 100ครับ10การหมุนฟรี ครับผมก็ต้องขออภัยนะครับการขยับ bet หรือว่าขยับ bet ขึ้น bet ลงผม บางทีผมก็ ไม่ได้แจ้งนะครับ มันเป็นใน สูตรหรือว่า เป็นใน สูตรนะครับที่เรียกง่ายๆครับ เป็นสูตรนะครับเป็นสูตรของผมเอง ที่ bet ไม่ตายตัวนะครับเป็นบางเกมนะครับ บางเกมก็ หา bet แตกเจอก็แตกครับ บางเกมหา bet ไม่เจอก็ เกลือครับ เตอร์ลงอีกไหมได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ได้ครับ เอ้ยยังมีลุ้นครับ นาน scatter free game ลงอีกครับเพื่อนๆ ครับผมว่า free game ลงอย่างเงี้ยว่าการหมุนฟรีผมว่า ไม่เข้าหรอกครับ ได้ก็ไม่เกิน200 300ครับผมว่า โอ้ชนะการหมุนฟรีอีก10 ครั้งเป็น23ครับ23การหมุนฟรีครับ ครับผมก็ต้องขอ ฝากช่อง TG Channel ด้วยนะครับฝากเพื่อนๆ กดไลค์กด Subscribe เพื่อให้ผมเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ และเพื่อนคนไหนที่ กดติดตามแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ การหมุนไฟเหลือ12 ครั้งครับ ตายไปที่เท่าไหร่แล้ว โอ้ดอกนี้ครับคูณ26ครับจะคูณเท่าไหร่ครับคูณ28ครับ เงินรางวัลก้อนโต 3,050 บาทครับ บางครั้งนะครับทุนเราน้อยแล้วก็ไม่กล้าขยับเบ็ดเยอะนะครับ ก็ตามทุน บางทีก็ ทุนมา500หรือว่า 1,000 200 อาจเป็นช่วงเป็นจังหวะเป็นเวลานะครับผมว่า ถ้าหมุนเข้ามันก็ โอ้ทุน200ก็แตกหมื่นได้เหมือนกันครับเพื่อน โอ้คูณ34ครับ 2,560ครับเพื่อน การหมุนฟรีเหลืออยู่3 ครั้งครับ คูณ34เงินรางวัลรวม 10,780ครับ ไปยังเร็วครับ ครับตอนนี้ผมกา ขยับเบ็ดมาที่400นะครับเพื่อนๆ กดออโต้หมุน10 ครั้งครับ บางครั้งก็เข้าที่ bet สูงนะครับ ขันกาตัดสินใจบาง free game ก็อาจสิเข้าครับที่ bet สูงๆแค่เลื่อน bet แค่ขยับ bet แค่นิดเดียวครับ ขยับ bet สูงแค่นิดเดียวครับแค่เดียว free game ลงเลยครับ อ่านไง อีกแล้ว free game ที่ bet 400ครับ หมุนไป90 ครั้งครับจะได้เท่าไหร่ ไหมครับเพื่อนเล่น ผมว่าเล่นวันนี้ครับโคตรมันเลยครับ หน้าลายมาอย่างสวยครับ วันไหน ถ้าทุนลงหน้าลายถ้าไม่มีเชื่อไม่มีอะไรโอ้โหเล่น ถ้าเล่นแล้วเพื่อนหมดเลย ดูดอย่างเร็ว ไม่มีครับได้คืน เงินรางวัลก้อนโตครับ 10,560 ครับ ดอกนี้เน้นๆครับคูณหกการหมุนฟรีครั้งสุดท้ายครับจะได้เท่าไหร่ ว้าว คูณ8เข้าไป เท่าไหร่ครับ เงินรางวัลรวม 12,600 ครับ ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ทุนของเราก็มาที่ 15,000 ครับ ก็รวมๆแล้วมาที่ 36,492 นะครับ ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ